Elastic Shop เพจเติมเกมคุณภาพปลอดภัย เติมเร็ว เติมไว ประหยัดกว่าเติมเองสูงสุดถึง 30%มีหลากหลายเกมให้เลือกทั้ง League of Legends PC League of Legends Wild Rift TFT Mobile และอีกมากมาย Elastic Shop เพจที่ UMGRACH มั่นใจไปเติมกันเลย
I let all that get to my head.
เมสเตอร์โทเป็น skin ที่ผ้าคลุมสวย แต่ไม่รู้พอปรับแล้วสวยไหมผ้าคลุมมันอะ ไม่ค่อยสวย อันเก่าสวยกว่าแล้วมันมาข้างล่างถอยเด้อ
อุ้ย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  ลา
คือ
ลาแล้ว
สัตว์กดแฟดไม่ออกควยโคตรพ่อมึงเลย
ตัวอะไรบนนะ
อากาลี
I let all that get to my head.
เอ็กโคกลาง
ไม่มีใครแฟดปะวะ
เพจอนสอง
อีกไนแต่ว่ามีอีกในหลายคนเลยมั้งเมื่อกี้ไม่รู้ใครอีกในบ้าง
นี่ปัจจเอ๋
มาดิ มาดิ ทำไมล่ะ
คันหีว่ะ
อุ้ย
อุ้ยอะไรไม่เคยคันเหรอ
เออ
แอป
ยังไม่มีไงก็เลยไม่มี
อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะ
มันน่าจะ
ไม่
อนันตปัจเย
ไม่หิวให้หน่อย
อากาลีอาจจะกลางก็ได้เอโคอาจจะบนก็ได้ทรงนี้ขอบคุณมากสำหรับฮิว
อากาลิซับ โอเค กำลังไปบน
หาย
อือฮึเข้าเลยไหม
ไปจ้า เอาบนเอาบนไปไปไปอีเฟนเดอร์ใช่ของพ่อมัน
เดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนนะจ๊ะ ถ้ามันมีอะไรแล้วฉันจะขอ
มันมีแฟลชนะ
แลบ เฮ้ยอะคอลี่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 
โอเค รีบไปให้ได้นะ
มาเลยไม่ต้องกลัวตบ
มาเลยไม่กลัว
ตบไม่กลัว
เอ็กโคไปปะนะ
จะได้สองไหม เออ
เอ็กโคไปถอยได้ถอย เลย
Oh my god oh gosh oh that's not oh my god oh my god oh my god
ไม่ตายหรอก
ไม่ตาย
ว้าวยูโซเก่งอ่ะ
ขอบคุณนะอีสัตว์
เออ
เนาะ
แล้วด่าเลย
<laughs>
โง่ควาย
อุ้ย
โง่หรือไม่จริง
ต้องเสียงแบบก้องๆเลยนะ โง
ไม่ทำหรอก่
เนาะ
ไม่ทำหรอกมันมีแต่พวกบ้านนอกเขาทำกัน
เพราะบ้านนอกเขาทำกัน
ไม่น่ารักเลยนะมาว่าเราแบบนี้อะถ้าเราอย่างนั้นเราจะงอนเราจะโป้งกันนะ
เหมือนแกอะ ก็เรื่องจริงไหมล่ะ
อากาลีแฟดมีไหม
ทำไม่ได้หรอ
ไม่มีเปล่า
ไม่มีเฮียอะไรล่ะมันแฟดใส่กูเนี่ย
<laughs>
อุ้ย
<laughs> ไม่มีป่ะเฮ้ยเปล่ามีแล้วก็แฟดปัง
แต่จ้า
ว่าเข้าให้เลยนี่อยากรู้ใช่ไหม
<laughs> แล้วบอกเอาไหมแล้วไม่ตันให้
อากาลีไม่มีแฟดใช้ไปแล้ว
น้อง แล้วทำไมคลิปโอ้ยอีจิ๋วมานี่ แล้วไปลัดคลิปเขาอีสัตว์
แต่กินต่อกินต่อ กินต่อกินต่อ
มาดิมึง
ที่หลังที่หลังที่หลัง
อากาลิหาย
อะไรนะจ๊ะ
อือฮึ
เลื่อนมาเยอะตรงกลาง
อาคาลี่ยังอยู่นะ
อาคาริไปหา
อุ้ย
กลับแล้วจ้าไม่ได้อยู่
อยาก
คอม
จะไปช่วยมังกรไม่ต้องกลัวฉันไปฉันไปฉันไปไม่ต้องกลัว
ฝากโซน ฝากโซนไม่มั่นใจในการสมัยเพราะว่าเฮียอยู่
โซนมรณะ
กำลังไปกำลังไปเหมือนกัน
วิ่งเอาปุ่ง ฉันมากันให้แล้ว
ขอบคุณนะ
แกฆ่าตายฉัน
เพดอนอยู่นี่
ขอบคุณที่สละ
เห็นไหม
ฉันหนีได้
ฉันเป็นปลาที่ทำหน้าที่
เพดอนมีอันติยังไม่มีเวล5อยู่
ไปดิ
มาขึ้นหมดอ่ะ
แกชมฉันสิ ฮะคุณเป็นใครหรอ
อุ๊ย
พ่อแก
อันนี้เหี้ยมาก
Wow
ไม่มีแฟลชละสิ
oh my gosh can you help me
ล็อกมันดิล็อกมันดิ ล็อกมันดิ ใครก็ได้ฉันฆ่าได้หมดตอนเนี้ย
กำลังไปกำลังไป
อะไรก็ได้
Akali you wanna Akali first? Oh my gosh. Oh my god, that's nice, that's nice.
ว้าว
Oh my gosh, that's nice.
โลแล้ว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 
พูดอะไรก็ไม่รู้อีดอก
โอ้ยไม่ถึง
Wow. Oh my god.
ตัวหน้าถ้าเลือดเต็มให้
ดูดควยมัน
ข้างล่างมีคนไปรีบถอยรีบถอยข้างล่างมีคนไปข้างล่างมีคนไปรีบถอยข้างล่างมีคนไปรีบถอย
อ่า
เอ็กโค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 กำลังจะไปฆ่ามาป่าอย่าเดินมาอย่างนั้นเอ็กโค
ได้ได้ได้ เอาได้
มาเลย
ผีดูดอยู่
มันมีแฟดนะมันมีแฟดนะ
วายเปมากสัตว์เย็ดแม่
อุ๊ย เลิศอ่ะ
ถุย
อุ๊ย
อุ๊ย
บรักเสียบรักเสียบ
แล้วฉันก็นึกว่าแกพูดกับฉันอยู่
จินแฟดยังโอเคถ้ามันกลับแล้วพี่จะเข้ากลางเอียกาเลีย เพราะว่ามันยังไม่กลับ ยังไม่กลับ
คือไม่ pay attention เลยอี
เดี๋ยวกันเลนให้น่ะ
ว่าตรงนี้มีไหม
มี
มีค่ะ
สักทีสิ
Oh gosh.
มัน เอโก้กึ่งบง
อ้าวแกไม่มีอะไรหรอ
เอโก้กึ่งบน
ไม่ตายเลย
ฉันนึกว่าแกมีอันติอ๋อมีมานาฮิวเซ่จะกลับบ้าน
เอา
เอโก้อยู่ที่โอนนะ
อย่าหนัก
มาจีสัตว์เก่งเหรอไอ้เหี้ย
มาจิเรนเจอร์หรอ
เก่งเหรอ
เพนเดออนอยู่ไหนวะ
มา มา มาตีเลนเจอเฮ
ไปเลยอยู่นี่
เออ
กำลังไป
โอ้ยฆ่าเมียกูทำไม
เอ๊ะ
เอ้ยเขาอันติไปละ
ทีมเพื่อสามตัวนะ
ทำไมมึง
สวยมาก
ทำไมมึง เดี๋ยวโอมีคนไปหาแก ข้างบนโดนกำลัง
มันไปหาโก ไม่มีเลือดนะเราสักครู่
อือฮึ นี่มีอันติอีกไหนอยู่
ทำไมอยู่ที่ปิง9 บาท แป๊บ
สวย
เป็นไงล่ะอีตุด
ไม่อากาลิ
อากาลีเดินบน
ไม่มีอันติ
ไม่เอาไม่เอาโอ้ไม่เอาไม่เอา
ฉันไม่ได้ไปนะ
เอ้า อะไรวะ
อะไร อากาลีแฟด ควยอะไรมึง สัตว์
อะไรวะ
อย่าให้
อะไรวะ
ทำไมไม่กลับก็เอาบัฟหน่อยบัฟกูหน่อย
ลอยไปลอย
เออ
โอ้มีคนไป
โอ้
โอเค
มีคนไปเยอะมาก ไม่มีอันติด้วย
ฉันต้องเดินขึ้นเดี๋ยวฉันเดินขึ้น
ไปเดินไปเลยไปเลย
อากาลิอยู่กลางกด ulti กด ignite ใส่กูทุกอย่างเพื่ออะไร
ยังรอดอยู่
ขึ้นมาสิจ้ะ โอ้โห
งั้นพี่ไปล่างนะสองคนเคลียร์คลิปกลางไปเลย
โอ้โห
ได้
อะไรวะนะ
แล้วติดตาม
ได้ ไป ไป เหี้ยอะไรแหละไป
หนีหนีสปินมีไล่ล่าเมไล่ล่าอันติไม่มี
โอ้โห
จิน spell
อ่า แป๊บนึงนะ
จิน spell
จิน
มันเยอะนะเล่นแหลกเราจะไหวเหรอ
จิน จินสเปลยังพี่ซันนะ
เลล่างนี่คือไม่ตอบอะไรกูถามว่าจิน
อินสเปลหรือยัง
spell
คือมันแฟดแป๊บนึง
โอ้ my gosh
ลา
ไม่มีใครบอกเลยว่า ตีนบาเรียไปแล้วมีแต่ว่าแฟดมีอยู่
อะไร จินแฟต
เวรกรรมกูแท้ๆเลยอีดอก ไม่น่าช่วยหล่อนเลย
อืม
เออ
ตัวเอ้ย เอโค ulti ใส่ตัวปลอม skill ใส่ตัวปลอมกูอีห่า
บูสบูสบูสนะแก ขอโทษนะบูสบูสนะแก
กูจะไม่ยอมตายกับมึงหรอกกูจะ
ข้างหลังข้างหลังโอ้
save ทุกอย่าง อากาลีมัน
มาดิอีเหี้ย
ก็ไม่ได้ขนาดนั้นปะฉันว่ามองว่าเฉยๆนะ
แต่ถ้ารับทุกอย่างสกิลก็ตายได้เหมือนกันใช่ค่ะ
แล้วก็แรงนะ
อะไรอยู่
ไปไหนอะ
มันได้หอแรง
วิ่งตามไม่ทันสัก
ไปไหนอะ มึงมีไนคนเดียวเหรอ
เดี๋ยวไปกันบนไป
คิดว่าจะรอดเหรอ
มาแล้วแกฉันอยู่กับแกแกไม่ต้องกลัวนะ
โง่
กลัว
กลัวเดินสว่างมาก
ว้าวขอบคุณนะสัตว์
ดับเบิลสิบ
My God light up Let's light up
อ๋อ
เพราะว่ารอบรอบ
ระวังนะ
กำลังไป
My
มีแคคู
กำลังไปเหมือนกัน
gosh
รูนะ
มีผู้ร้ายกำลังมาหาเรา
แป๊บหนึ่งกำลังไป
เอาไงดีนะฉันยังไม่อยากตายนะ
มานี่กะหรี่
My God that's nice
ไล่ต่อดิ
ข้างหลังอาลีช่วยกูหน่อยอีตุ๊ดเจ๊
<laughs> เฮ้ยคือ
อี อีตุ๊ดนะเอ้ย
เฮ้ย
ไม่แล้ว
คือ <laughs> บาปกรรมมีจริงนะตุ๊ด
คือมันทิ้งกูไปเลยอ่ะ
คือ
คือ
ไม่มีบ้านให้อยู่แล้วนะ
<laughs> ไอคนมี skill ช่วยคือวิ่งหนีไปแล้ว
อุ๊ยแต่
เออ จะไม่ได้ตั้งใจนะ
บัฟหน่อยดิตุ๊ดบัฟบัฟหน่อยตุ๊ด
ข้างหลัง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 
มานี่ดิมาไหนมา
ตรงเนี้ย
มึงจะไปไหน
หน่อยอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เนาะไอตุ๊ด
คือในเมื่อกี้กูผ่านมาแต่ว่าเดินไปหายายนั่นแหละคือก็บางทีช่วยกันเนี่ยอีดอกมันเดินตามน้ำไปเลย
น้องเส้
<laughs>
น้องเส้นจังกลัว
อ้าวแล้วกูได้ลิฟต์ได้ยังไงวะเนี่ย
เก่งมากเลยครับขอบคุณค่ะตัวเมนก็เอาหน่อย ตอนนั้นมันคิดว่ามันทำได้ไงก็เลยเล่นโชว์ไปหน่อยอีดอกทอง
ฉันไม่ได้ตั้งใจจริงๆนะ
โอ้ยรำคาญ
โอ๊ย
รำคาญนี่ตุ๊ดเด็กเอ้ย
ผัวแกไม่เคยรำคาญหรอ
เออ
บอกแกชอบเหรอเสียงเหมือนวิกกี้มาโดน
ไม่เคยพูดให้ฟังเหรอ
มังกรมาแล้ว
เหยียบ
ไม่ผมว่าถ้าเสียงปกติเธอฟังง่ายกว่า
<laughs>
พูดได้นี่
ก็พูดได้นี่
ลากมันมังยอนออกมาเลย Thank you คาเทกี โบ
เดี๋ยวนี้ดันบนนะยังดันเลย
Thank you กระตุกจี
Thank you คาเทกีโบ
ยาโอนน่าจะไปแล้ว
ว้าว
แทงกีโบเหรอ
อ๋อยาโอนยังอยู่จ้า
มันไม่มีแฟลชเพนทิออนใช้ไปแล้ว
มึงเจอกู มึงเจอกูสักหน่อยอีนี่
เดี๋ยวดูเพนทิออนให้เพนทิออนอันติเพนทิออนอันติ
น้องเส้นจังกลัว น้องเส้นจังกลัวจังเลยค่ะ
มึงจะไปไหนอีเนี่ย
จินจินจิน
อยู่กับกูสักหน่อย
บัฟกูเดี๋ยวกูเข้าให้
นั่น
แล้วบัฟตัวเองเพื่ออะไร
I'm so sorry
<laughs>
ไหนก็
อย่าทำหนู I'm so sorry
ไม่รอดค่ะในป้อมก็ไม่รอด
ทำนิดทำนิด
ก็บอกแล้วว่าในป้อมก็ไม่รอดค่ะคุ้มกะลาหัวไม่ได้หรอกถ้ากูจะเอาอะ
เอาไหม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 ผมเป็นปีศาจร้าย
อีดอกกู
ปีศาจร้ายกลายร่าง
กวนตีใส่นี่ใส่โล่ลมมันน่าเหี้ยมาก
มึงคาดไม่ถึงสิว่ากูอยู่ตรงนี้อีสัตว์
เลยบนใกล้ตายแหละ
น้องเส้นจังกลัว น้องเส้นจังกลัวจังเลยค่ะ
อะไรอ่ะ
น้องเส้นจังกลัวจังเลย
ถ้ากูจะเอามึงไม่รอดหรอก
ไม่ผ่าน
แต่กำลังไปเลนกลางนะ
ตอนนี้แซก
ไม่ต้องกลัว
โซนหวานไม่หมดยังกูเอาได้นะ
อาจารย์
ฮิวหน่อยฮิวรอบฮิว
ยังไม่มีสแกนนะคะ
อาจจะควง
รอก่อน
ฮิวฮิว
ได้ค่ะ
แล้วกูไปดันบน
ดันต่อเลย โกเกล
ไม่อยู่กันแรกๆเดี๋ยวกูตายแฮมนี่
ฮะ
มันมันน่าจะไปอาจจะควมแล้วนะ
ราคาอยู่ข้างล่างค่ะ มีหวาดไหมสักเม็ดหนึ่งอันนี้มีไหม
แกกลัวฉันเหรอ ไม่มีแล้วค่ะหมดแล้ว
จ้ะ
กูก็ยืนว้ากลับแบบนี้เลยค่ะ
อย่ามันเยอะ
บัฟ อย่าเล่นกับกูเพื่อนเล่นเหรอ
เอ้า
เฮ้ยอะไร
เมียน้องเส้นจังตายแล้วค่ะ
หนูขัดมันให้นะ
มันขัดกูแป๊บหนึ่งตุ๊ด
โอ้ไหวไหมคนเดียวอ่ะ
เป็นไงล่ะหนูขัดแพนยอน
ไหวแต่ว่า
มาอยู่แล้วคนนั้น
ให้นะ
อย่าเพิ่งมานะ
สวยใช่ไหมล่ะ
อย่าเพิ่งล่อมันมา
พี่กำลังซ้อนพี่กำลังซ้อน
มันมาแล้วเตง
นี่ มานาฉันจะหมดนะแกฉันไม่มีมานะแต่ฉันจะตีตรงนี้
เออพูดอะไรเยอะแยะ
โซนไหนโซนไหน
<laughs> ไม่มีหวอดไม่มีหวอด
เอามันก่อนเลยเอาฆ่าคนก่อนเลยกำลังไปช่วย
โอ้ my gosh oh my gosh oh my gosh
สวยมาก สัตว์ โอ้ my god oh my god oh my god เกือบ
oh my god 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 oh my เนี่ยไม่ก่อน
ตายเอ็ดแม่
เป็นไงล่ะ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 
เป๊ะมากเลยน้องเส้นจัง
มึงจะไปไหนกะหรี่
เออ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 โหดก็ได้วัดสัตว์
ทำไมล่ะอีควายดำ
ทำไมตอนชุดตอนฉันไม่เห็นทำได้ลิตัด
อย่าเก่ง
ปล่อยฉันตาย
สวัสดีครับ <laughs>
ตลก
อย่ายอมแล้วกันนะไอ้สัตว์ กูจัดให้เต็มเต็มเลย
อย่าโกรธกันเลยนะ
ไม่ได้โกรธ
โกรธค่ะ
ไม่ได้โกรธแกแต่สนะโกรธ
โกรธค่ะ
เอา
โกรธค่ะ
อย่าด่ากันเลย
อย่ายอมอย่ายอมอย่าเห็นว่ากดยอมต่อหน้ากู
โดนแน่แหละแกโดน
ออกอะไรดีอ่ะออกชูเลเยียดี
อย่าเห็น
ออกเกมไปเถอะมึงอ่ะ
กว่า เฮ้ย
เอา <chuckles>
ถ้าฉันออกแล้วเธอจะหนาวแกเปิดแอร์ใช่ไหมล่ะ
ไม่เปิดใช้พัดลมอยู่
นี่
อุ้ย
ไม่ได้ดูชนะเลย ดูแพ้มากใช้พัดลมอ่ะ
<laughs>
<laughs>
คือเล่นยังไงแพ้ให้ตัวเอง
ทำอะไรตุ๊ด
เอาเด
อุ้ยอุ้ยเสียงกกไก่ใครอะ
เอ้ย เอ้ย
เอ๊ะ
มาแล้ว
เอ๊ะ
ดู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 
น้องเส้นจังน้องเส้นจังก็ไม่
ทำไรไหทำไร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 
เส้นจังกลัว
ตายนะมึงบอกก่อน
ทำไรทำไร
หนีบึ้ม
เส้นจังกลัว น้องเส้นจังกลัวจังเลยค่ะ
เออกลัวกลัวแล้วหมู
กำลังไป
หมู เออ
จุจุ
น้องเส้นจังกลัวค่ะ
จุ
จะไม่มีใครช่วยฉันเลยอะ
จุ
ไม่ถึง
น้องเส้นจังกลัวจังเลยค่ะน้องพี่จะแทงหนูตายหรือเปล่า
วิจุ
เอ้ย
ใจหมามากวิ่งอติมาใส่จีนที่โดนล็อกเลือดนิดเดียว
รำคาญ
นะ
รำคาญใครอ่ะ
เอา
รำคาญมึงกันแหละอีเหี้ยตุ๊ด
เอ้า
เอ้าอย่าทำไมไอ้ตุ๊ด
เออทำอย่างนี้ทำไมวะ
ไอ้ตุ๊ดเอ้ย
ไม่โอเคนะเว้ย
ก็ตุ๊ดกันหมด
นี่ดันนี่ดันนี่ดันต่อแล้วนะ ฝากจัดการ
อุ้ยจะอ้วกเหรอ
อุ้ย
ไหน
หนี
น้องเส้นจังกลัวจังเลยค่ะ
อย่ายอม
อยาก
น้องเซนฮิเมะ
หลายอารมณ์มากก็อีแรกๆมันเป็นบ้าไง
อืม
เส้นจังกลัว
ก็มันแอบไม่ใส่อารมณ์ได้ยังไง
น้องเส้นจังตัวแค่นี้
มาจากน้องเส้นเละมานี่ลุกมา
อุ้ยกูเผลอกด skill สอง
นางฟ้ามาแล้ว
กูไม่เก็บ CS จ้ะเก็บหมด
นางฟ้ามาแล้วนางฟ้ามาแล้ว
โอ้ยรำคาญ
เอากลับทำไมวะ
ถ้าเราฟ้าหน้าเหี้ยแบบนี้กูเอ้ายอมทำไมคะ
มายอมแพ้แล้วว่ะ
เอายอมทำไมคะ
เอ้าแล้วยอมทำไม
สนุกเหรอ
น้องเส้นจัง
เออ
น้องเส้นจังยังไม่เอาจริงเลย
ต้นเกมยังเห็นเก่งอยู่เลยนี่
เก่งอยู่ไม่ใช่เหรอสัตว์
จอกจัง